สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหนูนะจ๊ะ เมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำ เมนู ข้าวผัดอเมริกันค่ะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็จะมีข้าวสวยนะคะ เบคอนกับฮอทดอก ผักสามสี ไข่ค่ะ เนยจืด ลูกเกดนะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มทอดเบคอนก่อนนะคะ ในการทอดเบคอนนะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันในการทอดนะคะ เพราะว่าในตัวเบคอนเองก็จะมี ในส่วนที่เป็นมันของตัวเขาอยู่แล้วค่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วก็จะนำไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทอดไส้กรอกค่ะ โดยการใส่ เนยลงไป แล้วก็นำไส้กรอกลงไปทอด เมื่อทอดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทอดไข่ดาวนะคะ ในส่วนของไข่ดาวนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ แล้วก็ให้เขาค่อยๆสุกขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่าการทำแบบนี้ก็จะได้ไข่ขาวที่สวยนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มผัดข้าวกันได้เลยค่ะ เราก็จะใส่เนย ลงไปนะคะ เมื่อเนยละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำผักสามสีลงไปใส่ ก็จะมีแครอทหั่นเต๋า ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพดหวาน แล้วก็ตามด้วยลูกเกดค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะปรุงรสด้วย ซอสมะเขือเทศ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ในส่วนของซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรส แล้วจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วผักสุกแล้ว เราก็จะนำข้าวสวยลงไปใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดข้าวสวยกับผักต่างๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีในบางส่วนที่ข้าวยังติดกันเป็นก้อน แล้วก็จะพยายามบี้ๆให้เขาแตกแยกออกจากกันนะคะ เราก็จะได้ข้าวที่ร่วนสวยงามแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราลองชิมดูรสชาติดูนะคะว่ารสชาติตามได้ตามที่เราชอบแล้วหรือยัง ในส่วนของรสชาติก็โอเคแล้วค่ะ พอดีแล้ว ในส่วนของรสชาตินะคะ มันก็จะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มสามรสค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดอเมริกันของเรา เราก็จะไปจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ